นี่อะไรอ่ะ
โอ
อ๋อนี่ที่เด็ด
้
อันนี้คือ
แซลมอนซาซิมิครับดูสิ
ก็คือเป็นเนื้อ SALMON ล้วนๆนะครับผม
โอ้ เขาบอกว่าหนึ่งกิโลคือหนึ่งกิโลไม่รู้รวมทั้งหมดหรือว่าแซลมอนนี้อ่ะเฮ้ยถูกมากทุกคน
ชิบเป่งละ
ดูหน้าดูหน้าพี่อิงก้ม
ชิบเป่งแล้ว
ก้มก้มหน้าให้น้องๆดู
โอ้ อ่ะ
อร่อยไหม
โอ้แป๊บนึง
อะไร
ขึ้นจมูก
เอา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 โถไม่เป็นไรลูกแม่แม่ให้อภัยแม่ให้อภัย มาแล้วค่ะน้องๆวันนี้นะคะกระแสกล่องสุ่มนะมาแรงมากๆเลยนะแต่พี่เฟิร์นคิดว่ากล่องสุ่มที่พี่เฟิร์นอยากทำนะมันก็ต้องเป็นของกินดีกว่าเพราะว่าวันนั้นพี่สไลด์มือถือพี่เห็น
เขาไม่ใช่เป็นกล่องสุ่มนะ แต่ว่าเขาเป็นแบบเขาเรียกอะไรถุงอะที่ซื้อมาเป็นเซ็ต
เซตแซลมอนอะที่ หนึ่งพัน บาทอะใครที่ชอบกินแซลมอนนะคะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะสำหรับใครที่ชอบกินแซลมอนนะคอมเมนต์มาเลยว่าอ่ะถามว่า
พี่ถามนิดนึงพี่ถามนิดนึง กิน SALMON ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คอมเมนต์มาครับ
เออกินแซลมอนครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อ้าวคอมเมนต์มาอ่ะใครกดไลค์คลิปนี้นะคะขอให้
ได้กิน SALMON เร็วๆนี้
ไม่ไม่ขอให้ได้แฟนดีกว่า
อ้าวเหรอแฟนเป็น
อยากนอกเรื่องเลยอ่ะ
SALMON เหรอ
อยากได้แฟนเป็นแซลมอนแฟนชื่อส้มไม่รู้ว่าอ้าวกดไลค์กดไลค์
เฮ้ยจะบ้าเหรอ เออเออเออ
อยากรู้แล้วว่าได้ยังไงได้เยอะไปเอาไป
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
และนี่ก็คือกล่องสุ่มปลาแซลมอน
มาไหนดูซิ
ราคา
ราคาอยู่ไหนฮะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ว่ามันมีแวตนะ
แบตแบตอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท
ชื่อร้านนี้ฮะ
คือร้านฮอนโมโนะซูชิจริงๆเขาไม่ได้จ่ายเราเลยนะเราไปจ่ายเขา
เออเราซื้อเองเราซื้อเอง
เราไปจ่ายเขาเราอ้าว
ยินดีนะครับคราวหน้า
เดี๋ยวนะ
ฮะอ้าว อ้าวกำลังจะบอกว่า
แล้วถุงไปไหนอะ
ฮอนโมโนถ้ายังไงคราวหน้าเชิญเราไปแล้วของเราเหรอครับ
เมื่อกี้ซื้อมาไม่ใช่เหรอ
อ้าว
อ้าว
มีแต่ถุงเหรอถุงโชคดีเราเหลือแค่นี้นะ
อ้าว กลายเป็นถุงโชคร้ายอ้าว
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเอาอยู่ที่รถหรือเปล่า
เฮ้ยถุงหายเอ้ยของหายเฉย
มาแล้วจ้า
เขาไม่ได้มาเป็นกล่องไม่ใช่เหรอ
ไปเอากล่องมาใส่เห็น
เอา
ก็เขาเป็นกล่องสุ่มกันน่ะ
สรุปคืออะไรเราซื้อมาแล้วเรามาใส่สุ่มเองเหรอ
ฮะ เออใช่
แต่เออแต่คือจริงๆแล้วอะ
ไม่แต่มันเหมือนสุ่มจริงเพราะว่า
พี่เป็นคนไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับอาหารญี่ปุ่นซะทีเดียว
เอาเหรอ
แต่ว่าคือเขาให้มาเยอะมากอ่ะอย่าลองดู
อ่ะอย่าพูดมากเราเปิดเลยครับ เราเตรียมอุปกรณ์แล้วอ่ะแจกอ่ะ
ฉีกนี่กินก่อนฮะ
เฮ้ยคืออะไรเจล
<laughs>
นี่คือทุกอย่างในในถุงอะพี่อิงเขาเอามาใส่ในกล่องใช่ไหม
ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลย ใช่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 
อุ้ยอันนี้ก็คือบีเจลโคแพ็คใช่ปะ
โคแพ็ค
อุ้ย made in Japan ด้วยอุ้ยไฮโซ
เห็นไหม
อ่ะ made in Japan เฮ้ยเอาไปนี่ก่อนนะว่ามันเปียกเอาใส่นี่นี่ นี่โอ้โหกล่องแรก
โหเนื้อแบบ
ซูชิ
ลายแบบชัดจัด
โห
เอาลุยเลยเหรอ
ไม่รู้อะ
นี่ฮะข้างในครับเขามีอะไรบ้าง
ตะเกียบ
ตะเกียบกี่อันวะเนี่ย
สี่อัน
ห้าอัน
หกอัน
หกอันแปลว่า
นี่กินกี่คนหกคนเหรอ
อันนี้ขิงดอง ขิงดอง
อ่ะขิงดองอ่ะนี่อะไร
น้ำจิ้ม
มันคือโชยุปะ
อ่ะแล้วก็เฮ้ยเขาให้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย
เอา โอ้โห เอาโชว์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 เทปุ๊บหกเลยละอันเนี้ย
ว่าแดงแดง แดงแดงๆอ่ะ
โอเค
โห
จริงๆเขามีให้อีกหลอดนึงนี่อยู่ไหนอ่ะนี่ไง
เฮ้ย
สองหลอด
วาซาบิก็คุ้มแล้วพูดจริงวาซาบิสดปะเนี่ย
ไอ้วาวาซาบิอันนี้แพงนะ
เฮ้ยแบบ
วาซาบิใหม่กิฟเลยครับ
โหสุดยอด
ใหม่กิฟกิฟเลยฮะ
เฮ้ยขอดูหน่อยวาซาบิแท้ป่ะ ปิดวาซาบิปิด
กินอย่างแรกก่อนอย่างอื่นยังไม่กินเอาออกไป
เห็นไหมเนี่ยโอ้ยมันไกลอ่ะพี่อิงกล้องมองไม่เห็น
ดึงได้ อ่าโอเคแก่พี่เฟิร์นฮะ
อ่ะแบ่งกันเลยเนี่ย
แบ่งกันไปเลย
อ่า
ไม่ไม่ไม่เอานี้
วุ่นวายดีว่ะ
ดูนะครับว่าอันนี้คือใน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม
ได้อะไรบ้าง
อันนี้คืออย่างแรกนะครับอย่างแรกนะครับโอเคเอาไปใกล้กล้องนะฮะไปใกล้กล้องครับ
อันนี้อย่างแรก
อืม ดูนี่ฮะ ก้มกินนะฮะก้มกินนะฮะ
ดูนะ อืมอร่อยมาก
ขอกินได้ไหม
อร่อยมากพี่อิงวาซาบิต้องเยอะหน่อย สุดยอด
นี่คือสภาพของลายของไขมันของแซลมอน ที่ร้านฮอนโมโน
อร่อยมาก
ลุยฮะ
เลยอะไรเลย
ชิบเป่งละ
ดูหน้าดูหน้าพี่อิงก้ม
ชิบเป่งละ
ก้มก้มหน้าให้น้องๆดู
โอ้ ปาก
อร่อยไหม
โอ้แป๊บนึง
อะไร
ขึ้นจมูก
เอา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 โถไม่เป็นไรลูกแม่แม่ให้อภัยแม่ให้อภัย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเอากล่องต่อไปต่อไปไม่เอาไม่มีเยอะมีเยอะมี
เอาเอามาอีกอันนึง โอเคเอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ที่เคลียร์ที่
ทำไมมันวุ่นวายจังในการกินกล่องสุ่ม
โคตรอร่อยครับผมฮอนโมโนทำยังไงเขาจ่ายเงินเราเอา
ถ้าเห็นแล้วเขาไม่พี่จ่ายเองแต่ว่าพี่อยากชมเขาเพราะอร่อยจริงอ่ะพี่อร่อยอร่อยก็ชมกันอ่ะนี่อันนี้เป็นแซลมอน
อร่อยจริงครับอร่อยจริง
burn โว้
นี่คือซูชิ burn นะครับผม burn ไฟนะฮะไม่ใช่ burn อย่างอื่นนะครับผม
มา
อ่ะไข่ก่อนนะ
ใครเอาก่อน
อ่ะน้องๆน้องๆไม่เห็นนะน้องๆไม่เห็นอ๋อโอเคอ่ะไข่นะครับไข่นะครับนี่นะฮะ
อ่ะไม่ต้องโฟกัสอะกินแล้วกัน ก็อร่อย
อร่อยครับ
มามาต่อมาเป็น นี่ นี่คือซูชิแซลมอน burn นะเอา original อย่างนี้ก่อน
อืม ดีป่ะ
อืมอืม
ดีงามมะอันนี้ออกไปก่อน
ไม่ออก
ออกไปก่อนจะได้เห็นหน้าไงเอานี้เข้ามาดิ
อืมกินขิงดอง เฮ้ยอร่อยมาก
เออนี่ไง เนี่ยเอออย่างนั้นนะพี่ขอจ้วงจึ้งๆไปที่นี่ฮะ โอ้โห อือหือ พร้อมฮะ
กินหนึ่งสองสาม ขิงดองเขาก็อร่อยมากเลยทุกคน
กินต้องอร่อยครับ
อ่ะต่อมาแล้วเมื่อกี้กี่ชิ้นหนึ่งสองสามห้าชิ้นนะไอตัวแซลมอน burn อ่ะ ต่อมาอีกกล่องหนึ่งโล
เหมือนเป็นอ่าโรโรโรแซลมอนโร
เป็นโร ข้างในมีไส้เหมือนปูอัดแล้วก็ไข่หวานแล้วก็แซลมอนอีกอ่ะห้าคำเป็นแบบมีทอดๆด้วยเห็นปะมีเทมปุระข้างล่าง
อ่ะห้าคำ อ่ะพี่โชว์ใกล้ๆฮะ
มีแป้งเทมปุระ
อือหือสุดๆอ่า
เป็นแบบนี้ แล้วข้างล่างเขาก็เป็นแบบเหมือน
เหมือนตัดตัดตูดหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนแบบว่าข้างล่างเขาจะมีพวกเทมปุระลอง
อ๋อมีเทมปุระรองอยู่
ลองลองอยู่ อืม อร่อยมากอ่ะ
ย้ายมุมแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบเกาหลีก่อน
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ฮะตามพี่อิงนะ
เอาเลยกินกับทะนี่ธรรมดาก่อนน้ำจิ้มนะเขาน่าซีฟู้ดเขาไม่กินกับแซลมอนอ่ะอ่ะไปหลบไปกินไงเขาอยากเห็นพี่อิงกินเนาะ
<laughs> มันยากดี
ฮะ
มันยากดี
<laughs> จากสุดท้ายยังเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
โห
อ๋อนี่ที่เด็ด อันนี้คือ
แซลมอนซาซิมิครับดูสิ
ก็คือเป็นเนื้อแซลมอนล้วนๆนะครับผม
โอ้ เขาบอกว่าหนึ่งกิโลคือหนึ่งกิโลไม่รู้รวมทั้งหมดหรือว่าแซลมอนนี้อ่ะเฮ้ยถูกมากทุกคน ฉันเขาไขมันเยอะกว่าพุงพี่อิงอีกอ่ะ
ไหนขอดูดิ
อ่ะดูดิอ่ะ
พี่เยอะกว่า
เอาเหรอเอาก่อนนะจิ้มก่อนนะ
อือหือ
ใครดูคลิปนี้ตอนกี่โมงคอมเมนต์มา
อืม อ่า
อืม
ถือว่ากินด้วยกันนะครับ
อื
อ่าขอลองหน่อยได้ไหมครับ
ม อืม
อร่อยมากครับ
นี่เนื้อท้องเนื้อท้อง
อือหือ
เดี๋ยวจะจิ้มน้ำจิ้ม
เอาจิ้มจิ้มซีฟู้ดฮะจิ้มซีฟู้ดอืมเอาละครับพี่เฟิร์นก้มลง
อื
ภาษาไทยครับ
ม
สูตร
เฮ้ยเฮ้ยอร่อยอืมโคตรอร่อย
จิ้มอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอแล้วไงต่อ
อย่างนั้นเลย กินเลยครับ เฮ้ยอร่อยมากจัดว่าเด็ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดไทยแลนด์สุดๆเผ็ด
อุ้ยอร่อยมากอืม
เปรี้ยวหอมเค็มหวานครบรสหมด
เฮ้ยหกยัง
อร่อยมากเลยทุกคนครับโอ
อืม้
ยตายตายตาย
ขอใช้คำนี้นะ อร่อยอ่ะอร่อยมาก
อร่อยชิบหาย
นี่เขาก็มี
นี่ท้องอร่อยปะ ส่วนท้องแบบ
คุ้มมากเลยนะบอกเลยเนี่ยเนื้อเยอะมากๆอืม
ไปกินบุฟเฟ่ซูชิอะ สองคนเท่าไหร่ เกือบสองพันนะอันนี้คือคนละไม่ถึงเท่าไหร่เองหกร้อยกว่าบาทเอง
เฮ้ยอร่อยจริงๆ
พี่เฟิร์นขอโทษจริงๆนะปิดคลิปไปเลยพี่ขอกิน
คือคือเราว่า
<laughs> ขอกินเถอะ
เขาไม่ได้ทำเมนูกล่องสุ่มอะไรนี่นะใส่กล่องเองเพราะว่าพี่อิงเขาอยากเล่นกล่องสุ่มไงแต่เราเห็นว่าเขา
อืม เราหาไม่เจอจริงๆว่ามีกล่องสุ่มแบบอาหารญี่ปุ่นไงเพราะว่า
อืม แต่แต่ว่ามันมีอันเนี้ยร้านฮอนโมโนะเนี่ยคือพี่เห็นว่าโอ้แบบ
พันสองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขียนว่าแซลมอนหนึ่งกิโลอะไรสักอย่างอ่ะก็เลยบึ่งตรงไปอ่ะแล้วไม่คิดว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้ทุกคน
อือหือ
เขาดูอยู่บอกเลยว่าเรา love ร้านคุณมากเลยอร่อยมากๆสุดๆยกนิ้วยกนิ้ว
อือหือ นิ้วอะไร
นิ้วทุกนิ้ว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 ถ้าอยากให้พวกเราไปกินอะไรที่ไหนรีวิวอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างและรอติดตามดูแล้วกันกดกระดิ่งกดไลค์กด
อืม
subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วรอดูว่าพวกเราสองคนจะไปหาอะไรมาชิมนะ อร่อยมากๆสุดๆพอแล้วพี่กินมาก สุดๆ
บ๊ายบาย